ฉะนั้นบุคคลผู้ไม่ประมาท เห็นความเป็นจริงของชีวิตว่ามันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แล้วชีวิตมีการเวียนว่ายตายเกิด มีแรงบุญแรงบาปเป็นตัวขับเคลื่อน จะให้ไปดีหรือไปไม่ดี ไปสูงหรือไปต่ำ ไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ผู้ไม่ประมาทหวังดีต่อตนเองเนี่ย จึงพยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ตามหน้าที่ของตนให้มันเต็มที่เต็มกำลังนะก็ชวนเราทำสมาธิ นะเพิ่มเติม ความสงบ ให้เกิดขึ้นกับดวงจิตดวงใจของเรา <coughs> หนึ่งในโอกาสวันนี้เป็นวันพระ นะข้างขึ้นแปดค่ำ เดือนเก้า ตรงกับวัน ศุกร์ที่ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่พอมีโอกาสพอมีเวลา แล้วก็เป็นผู้มีปัญญาผู้ไม่ประมาทด้วย ได้นำพาตนเอง ลงสู่วัด เพื่อบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล พูดอย่างนี้ก็มองได้หลายแง่ เหมือนกับคนที่ไม่มาเนี่ยไม่ดี ก็ไม่ใช่อย่างนั้น อาจจะมองไม่เห็น ไม่ว่าวัดไหนก็ก็เหมือนกัน ด้วยความเป็นจริงเนี่ยเราเห็นความ เป็นไปของชีวิตคนชีวิตสัตว์ มันเสื่อมไปสิ้นไปอยู่ตลอดเวลา อาการเสื่อม มันปรากฏหลายๆอย่าง บางทีมัน มันก็เห็นชัดเจน อย่างอาการเจ็บป่วยกระทันหัน ความทรุดโทรมบางคนผ่านไปปี หรือผ่านไปเดือนสองเดือนครึ่งปีอย่างนี้ ไม่เจอหน้ากันประมาณครึ่งปี พอมาเจอกันอีกทีนี่ตกใจก็มี รูปร่างเนี่ย ทรุดโทรมลงไปมาก แก่ลงไปมาก ที่จริงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทรุดโทรมไปตลอดเวลาเสื่อมอยู่ตลอดเวลา บางทีมันสังเกตไม่เห็นหรือลืมสังเกต ตัวเราเองก็ตามผู้อื่นก็ตาม มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทรุดโทรมอยู่ตลอดเวลา ไม่คงที่ ชีวิตนี่ไม่เที่ยง มันไหลเรื่อย ขาขึ้นก็ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ทารก เป็นเด็กอ่อน เป็นเด็กแก่ เด็กโต เป็นวัยรุ่น เป็นหนุ่ม เป็นสาว อันนี้ขาขึ้น ดูอะไรมันก็ดีไปหมด สดชื่น สดใส ร่าเริง แต่พอขึ้นไปถึงขีดสุด ก็เป็นขาลง ไม่มีอะไรที่ขึ้นแล้วไม่ลง ขีปนาวุธ เครื่องบินจรวด ก็ขึ้นไปเถอะ เป็นบั้งไฟในบ้านเราก็เหมือนกัน ขึ้นสูงก็ตกสูง ขึ้นต่ำก็ตกต่ำแล้ว ชีวิตคนก็เหมือนกัน สภาพสังขารร่างกายเวลาขาขึ้นตั้งแต่เด็ก ไปถึงวัยรุ่นหนุ่มสาวมันก็สดสวยเปล่งปลั่งงดงามไปหมด แต่เมื่อถึงขีดสุดแล้วพอขาลงเนี่ย ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงถดถอยไปทุกอย่าง ความเจ็บความป่วยก็เข้ามาเยือน ความเหนื่อยความล้า ทำงานนิดเดียวก็เหนื่อย แต่ก่อนทำไมไม่เป็นอย่างนี้ เรามองไม่ทั่วถึงเราก็พูดอย่างนั้น แต่ก่อนทำไมไม่เป็นแบบนี้ แข็งแรงกว่านี้ก็ใช่ อันนั้นมันขาขึ้น เรี่ยวแรงตั้งแต่เด็กมันก็น้อยๆ ทำอะไรก็ตามกำลังของเด็ก อันนี้เมื่อมันโตขึ้นกำลังก็ตามไปด้วย แข็งแรงตามไปด้วย เมื่อถึงขีดสุดแล้ว เรี่ยวแรงก็เริ่มลดลงมา ลดลงมา ลดลงมา ลดลงมาเหมือนกัน อย่างผมก็เหมือนกัน ตั้งแต่เด็กผมอ่อนๆ น้อยๆ บางๆ พอเติบโตขึ้นมันก็ ดกดำหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น พอถึงขีดสุด ก็เริ่มหลุดเริ่มร่วง หัวล้านไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เห็นไหม เกิดมาไม่มีฟันในปาก แล้วก็เริ่มมีฟันน้ำนม เต็มปาก ฟันน้ำนมหลุดก็มีฟันแท้ขึ้นมา เต็มปากพอถึงที่สุดแล้ว ฟันที่งอกขึ้นมาก็เริ่มคลอน เริ่มโยก เริ่มหลุดออกไป หลุดออกไป บางคนฟันหมดปาก ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อันนี้ก็แล้วแต่ เห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ฉะนั้นบุคคลผู้ไม่ประมาท เห็นความเป็นจริงของชีวิตว่ามันไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน แล้วชีวิตมีการเวียนว่ายตายเกิด มีแรงบุญแรงบาปเป็นตัวขับเคลื่อน จะให้ไปดีหรือไปไม่ดี ไปสูงหรือไปต่ำ ไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ผู้ไม่ประมาทหวังดีต่อตนเองเนี่ย จึงพยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ตามหน้าที่ของตนให้มันเต็มที่เต็มกำลัง ชาวคริสต์ก็เข้าโบสถ์เข้าเชิร์ชไป มุสลิมก็เข้ามัสยิดไป ฮินดูก็ไปตามเทวสถาน อันใดที่เราคิดว่ามันเป็นบุญเป็นกุศล เป็นคุณงามความดี จะได้เป็นที่พึ่งให้กับกระแสจิตวิญญาณตนเองในวันข้างหน้า ก็พยายามทำ ผู้ไม่มีโอกาสเข้าวัดเข้าวาก็ทำได้ทุกที่นั่นแหละ ทำดีกับพ่อกับแม่กับสามีภรรยาลูกหลานญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน แม้แต่ทำกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตจิตใจเนี่ย กวาดถนนหนทางดูแลสังคมให้เรียบร้อยทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง เคารพกฎจราจร อันนี้ก็คือทำความดีได้ สบายใจเมื่อทำแล้วสบายใจ เราทำตามกฎตามกติกาของสังคม ไม่ทำให้เพื่อนเดือดร้อน ไม่ให้เพื่อนร่วมทางเดือดร้อน คนร่วมสังคมเป็นทุกข์เดือดร้อน เราเองก็สบายใจ นี่มันก็เป็นบุญแล้ว ผู้ที่มีโอกาสมากกว่านั้น ถึงวันพระอย่างนี้ เอาใส่บาตรหน้าบ้านถ้าไม่สามารถจะไปได้ ไม่สามารถลงวัดลงวาได้ก็ใส่บาตรหน้าบ้าน เก็บดอกไม้บูชาพระในบ้าน บูชาข้าวพระพุทธ เหมือนอาตมาเล่าบ่อยๆตั้งแต่เป็นเด็ก วันอย่างนี้ตาก็จะบอกแม่ก็จะบอก ให้เราเอากระติบข้าว ก็มีแค่กระติบข้าวนี่แหละ กับแก้วน้ำไปวางหน้าพระ ในบ้าน เราก็รู้สึกว่าเป็นบุญ มันก็เป็นจริงๆนะ เมื่อจิตใจเรารู้สึกอิ่มเอิบเบิกบานทำแล้วมันสบายใจ มันรู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งที่มันเป็นมงคล มันก็เลยเกิดเป็นบุญเป็นกุศล เกิดความสุขใจ ผู้มีโอกาสมากกว่านั้น นอกจากเข้ามาวัด มาใส่บาตร มาฟังธรรม สมาทานศีล ทำอย่างไร บางที่บางแห่งก็เออให้สมาทานศีลได้ถวายทาน แค่นี้จบ บางที่บางแห่งก็เอามีฟังธรรมด้วย บางที่บางแห่งเอาก็เจริญสมาธิ เห็นไหม มันจึงละเอียดลง ละเอียดลง ผู้ที่เข้าใจกว่านั้น เตรียมตัวให้พร้อมกว่านั้น อ้าว เรามารักษาศีลอุโบสถ ไม่รักษาธรรมดาได้ไม่ได้มาเคี้ยวหมาก เหยียดขานินทาคนนั้นคนนี้ เอาจริงๆ เดินจงกรมนั่งภาวนางดพูดงดจา รักษาจิตเอาไว้ บางคนไม่พูดไม่จาก็จริง ภาวนาก็จริงเดินจงกรมนั่งสมาธิ แต่ใจนี่ไม่สำรวม คอยตำหนิคนนั้น ไม่พูดด้วยคำพูด แต่ว่าใจก็แอบไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปตำหนิเขา ไปว่าเขา ตัวดีกว่าเขา ตัวเก่งกว่าเขา ตัวเลิศกว่าเขา กลายเป็นตัวอิจฉา <coughs> ก็มี เป็นนางร้ายก็มี เป็นหลวงปู่หลวงตา เป็นพระเป็นเณรก็เถอะ ปฏิบัติก็จริง ภาวนาก็จริง ถ้าไม่สำรวมใจ ไม่เข้าใจในการประพฤติปฏิบัติ เป็นพระเนี่ยก็ยังแข่งขัน ยังใส่ร้ายป้ายสีกันได้ แย่งลาภสักการะ มันก็มีอยู่ เราก็เห็นอยู่ ก็ไม่ต้องวิจารณ์ แม่ขาวแม่ชีก็เหมือนกัน บางทีก็เถียงกัน ว่ากันด่ากันนินทากัน มันก็มีอยู่ เมื่อวานเนี่ยอาตมาก็ยังได้รับโทรศัพท์ตอนค่ำทำงานเสร็จเนี่ย พระทำวัดสวดมนต์แล้วอาตมาเลิกงานก็ยังมีโทรศัพท์มา อย่างนี้มนต์ไปประชุม ก็เรื่องพระนี่แหละ เรื่องแม่ชีนี่แหละ เห็นไหม ก็ยังอยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน จนกระทั่งมีการสงสัยว่ายักยอกเงินสงฆ์หรือเปล่า เงินครูบาอาจารย์หรือเปล่า กินเงินวัดเงินสงฆ์หรือไม่ อาตมาก็บอกว่าโอ้ย ก็แล้วแต่ใครจะเลือกดอก รู้ทุกคนนั่นแหละ บาปก็รู้ทุกคน บุญก็รู้ทุกคน อะไรเป็นบุญเป็นบาป อะไรดีอะไรชั่ว มันก็รู้ด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ไป ก็แล้วแต่ ชอบอันไหนก็ทำเอาเถอะ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ผู้ที่ชอบบุญกุศลก็อย่างเรามาเนี่ย มานี่ก็ยังไม่แน่ใจเลย ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็ ก็อย่างว่า ไม่รักษาใจไม่รักษาจิตไม่อ่านจิตอ่านความคิดตนเองเนี่ย มันก็จะตามไปกิเลสมันลากลงต่ำอยู่แล้ว สภาพของจิตมนุษย์มันจะไหลลงต่ำ อำนาจของความโลภความโกรธความหลง <coughs> มันจะพาคนพูดผิดทำผิดคิดผิดผิดอยู่บ่อย ฉะนั้นการภาวนาเนี่ยภาวนาแปลว่าทำให้เกิดทำให้มี ทำให้มากทำให้เจริญ จึงเขียนทุกครั้งว่าเมื่อมีงาน ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ทำความเมตตาให้มันมากขึ้น ให้มันเจริญขึ้น เมตตาตนเองก่อนนะ จึงเมตตาผู้อื่น ถ้าไม่เมตตาตนเอง มันก็ไม่เกิดผล มันไม่ได้รับความสุขไม่ได้รับความร่มเย็นพอ ถ้าเราต้องเมตตากับตนเองก่อน อาหังสุขิโตโหมิ นึกเห็นไหมเวลาที่เราแผ่เมตตา อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปัชโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน อานีโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ แผ่เมตตาให้ตนเองก่อน แล้วจึงแผ่เมตตาให้คนอื่น โบราณท่านวางแผนไว้ดี ซ่อนอะไรไว้เยอะ ถ้าเราพูดแต่ปากมันก็น่าสงสารเนี่ย ต้องคิดด้วย แล้วก็น้อมจิตน้อมใจลงตามไปด้วย นั่นแหละผู้มีปัญญาจึงนำพาตนเอง เข้าวัดให้ทานรักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญภาวนา เพื่อที่จะป้องกันบาป ป้องกันบาป ป้องกันอกุศลทุกโทษเวรภัยที่จะมันจะเกิด ที่มันจะเกิดขึ้นจากความคิดที่ไม่ดี คำพูดที่ไม่ดี การกระทำที่ไม่ดี พระพุทธเจ้าสอนเราว่า ละบาปทั้งปวง คือทั้งหมดเลย บาปเล็กบาปน้อยเนี่ยมันมีโทษหมด เมื่อคืนก็พูด โทษไม่เพียงเล็กน้อย ไฟสะเก็ดไฟเล็กๆ มันก็ไหม้บ้านไหม้เรือน แม้ไม่ไหม้บ้านไหม้เรือนสะเก็ดไฟเล็กๆก็ทำให้เราเจ็บปวดมันผุมันพองได้ ยาพิษน้อยๆ เอา ยาฆ่าแมลงเล็กๆเนี่ยมาลองชิมดูสิ ได้ไหมล่ะ เอาน้ำกรดน้อยๆเนี่ยมาลองหยอดตาเล่นเนี่ยเอาไหม ก็ไม่ได้ สิ่งที่เป็นโทษคือเป็นโทษแม้มันจะน้อยมันก็คือโทษ นั่นบาปก็เหมือนกันบาปเล็กๆน้อยๆเนี่ย เพียงแค่คิดอิจฉาเขา มันก็บาปแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงมันบาปมันทุกข์ ทุกคนเคยอิจฉาเนี่ย เคยริษยาด้วย ก็ดูเองว่าเมื่อเราอิจฉาริษยาใครเขา บางทีเขากิน อร่อยกินแซ่บนอนหลับ แต่ว่าเราเองนี่มันทุกข์ เหมือนหอกเหมือนดาบทิ่มแทงตาทิ่มแทงดวงใจเลย อิจฉาตาร้อน เห็นไหมตามันร้อน มันไม่เป็นตาดูไม่เป็นตาเบิง นั่นเนี่ย ก็ต้องละยิ่งไปกล่าวด้วยคำพูด กระทบกระแทก กระทำทางกาย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ฉะนั้นบาปเนี่ยมันเป็นเป็นโทษที่จะต้องละเว้นซะ แม้แต่เล็กๆน้อยๆก็ตามนอกจากละบาปแล้วทำบุญ <coughs> ทำกุศลทำความดีให้ถึงพร้อมคือทำให้มาก บุญน้อยๆเพียงแค่เรายิ้มให้กันอย่างเรามาวัดเนี่ย ยกมือสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ยิ้มให้กันมันก็สบายใจแล้ว ถ้าเราทำด้วยความเข้าใจเด้ มันเบิกบานแจ่มใสเข้ามาในศาลาหรือนอกศาลาเราก้มลงกราบพระพุทธรูป เป็นสัญลักษณ์เป็นเหมือนกับตัวแทนพระพุทธองค์ กราบลงไปอยู่กลางดินกลางทรายมันก็เกิดความสุขนั่นกายอ่อนน้อมใจอ่อนน้อม <coughs> น้อมกายน้อมจิต <coughs> บูชาคุณ อันนี้ก็เป็นบุญแล้วเห็นไหม ไม่ต้องกล่าวถึงว่า นำดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหาร ไม่ต้องกล่าวถึงการมานั่งเจริญสมาธิภาวนาเลย <coughs> เพียงแค่นึกถึงมันก็เป็นบุญพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ เพียงแค่ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันใดอันหนึ่งก็เป็นบุญมหาศาลเด้ มีพุทธานุสติในใจเนี่ยไม่ตกนรก เอา ไม่ร่วงอบาย โอ้ยถ้าพูดถึงเนี่ย เรามีบุญมากมากโยมเอ้ย ถ้าเรารู้จักเอาเนี่ย ตัดผมอยู่ที่ร้านเนี่ยก็ได้บุญ นึกถึงพระพุทธนึกถึงพระธรรม ฟังธรรมะไปด้วยใคร่ครวญไปด้วยนี่ก็หนักเข้าไปถึงภาวนานู่นไม่ใช่แค่ธรรมดาได้เลยเนี่ย ขับรถขับเรืออยู่ทำการทำงานอยู่กลางทุ่งกลางท่า มีสติระลึกรู้อยู่กับเนื้อกับตัวบุญมันก็เกิดกุศลก็เกิด ทำงานตนเองไปด้วยไปนินทาว่าร้ายคนอื่นอ้าว กินข้าวโตโสความเพลินบาปเกิดแบบนี้ เห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ละบาปเพราะมันไม่มีคุณอะไรมันมีแต่โทษ ทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมบุญนี่ไม่มีโทษมีแต่คุณ แต่มันก็ยังไม่หลุดพ้นจากวงวงจรของวัฏฏะสงสารเนี่ยวัฏฏะเนี่ยแปลว่าวน เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ดีใจเสียใจอยู่นั่น จึงเข้ามาสู่การชำระจิต สะจิตตปริโยทปนังชำระจิตของตนให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดขาวรอบ อย่างเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ บรรยากาศมันเย็นๆสบายสบายอย่างนี้ เมื่อเราหายใจเข้ามันจะเย็นลงไปถึงปอดนู่นนะ พอมันเย็นสบายสบายใจเราก็โล่ง เห็นลมเข้าชัดออกชัด จิตไม่ส่งออกนอกไม่ไปยินดียินร้ายไม่รักไม่เกลียดไม่โกรธใคร ตนเองเป็นหญิงเป็นชายมีเงินกี่บาทชื่อนามสกุลอะไรไม่รู้ รู้แต่ลมเข้าลมออกจิตก็ว่างไป ว่างไปสะอาดไปสะอาดไป เป็นยังไงแต่นั้น นั่นแหละคือการชำระจิตเลยบุญเลยกุศลสะมะพร้าวนาลิเก ต้นเดียวโนเนกลางทะเลขี้ผึ้ง ฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องก็ไม่ถึง กลางทะเลขี้ผึ้งถึงได้แต่ผู้พ้นบุญ พ้นบุญไปแล้วไม่ยึดไม่ติดแม้แต่บุญแม้แต่คุณงามความดีที่ตนเองทำ ทำแล้วก็แล้วไป ไม่ต้องหวังมันก็ได้ มันมีอยู่สองสองมุมนะ บางบางบางพื้นฐานเนี่ย ทำดีก็ต้องอธิษฐาน ทำดีก็ต้องอธิษฐาน มันก็สำทับคุณงามความดีเหมือนตาประทับตีตาประทับ ว่าเราได้ทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีไว้ในใจมันก็ดีในระดับศีลธรรมเนี่ย ตีตาตียี่ห้อ ลงไปในใจเนี่ย เมื่อมันประทับบุญลงไปในใจการระลึกนึกถึงอยู่บ่อยๆก็ทำให้เกิดความสุขความเอิบอิ่มอยู่เป็นประจำประจำความรู้สึกเป็นสุขความรู้สึกเบิกบานความรู้สึกว่าได้ที่พึ่งมันก็มี แต่ว่าถ้าเราติดดี ติดดีหลงดีเบาเมาดีบ้าดีจมดี มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นได้ทีนี้ มันเปลี่ยนเป็นร้ายได้ บ้าบุญเมาบุญหลงบุญจมบุญ คือมันติดดีมันไม่มีสติไม่มีปัญญาพอ คนดีบางทีก็ไม่มีปัญญาเหมือนกันนะ ติดดีบ้าดีเนี่ย ถูกเขาตำหนิถูกเขาว่าร้ายเนี่ยมันไม่วางพอทีนี้ จึงมีคำว่าทำดีไม่ได้ดี ทำคุณคนไม่ขึ้นนั่นเห็นไหม เห็นไหมทีนี้ ทำดีไม่ได้ดีทำบุญคุณคนไม่ขึ้นมันมีความหวังมันอยากได้ผลตอบแทน มันก็ทุกข์สิทีนี้ จากดีเป็นร้ายเลย ทวงบุญทวงคุณดีไม่ดีเอาคืน ให้ของไปแล้วก็เอาคืนเมื่อไม่ได้ดังใจ มันมีความหวัง มีสิ่งแลกเปลี่ยนมีความต้องการอย่างเราเคยเห็น ถวาย สร้างกุฏิถวายวัดเมื่อเจ้าอาวาสไม่ถูกใจนี่มารื้อกุฏิหนีมันก็มี เป็นข่าวเป็นเรื่องกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันถวายที่ดินแล้ว ผ่านไปนี่เอาบุญแล้วนะ ก็ไปฟ้องศาลไปเรียกร้องคืน มันก็มีอยู่บ่อยๆเห็นไหมล่ะ ตอนทำก็โอ้ยปลื้มอกปลื้มใจเด้ ถ่ายรูปลง ข่าวลงข่าวไป มอบถวายที่ดินเป็นร้อยไร่เพื่อสร้างวัด วันดีคืนดีอ้าวไปเรียกร้องคืน นั่นแหละมันไม่ชำระ เมื่อถูกใจก็ดีไปด้วยกันเมื่อมันผิดใจก็กลายเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้า ชำระจิตชำระใจทำดีก็คือทำแล้ว ทำบุญก็คือทำแล้ว ทำประโยชน์ก็คือทำแล้ว ประโยชน์มันก็เกิดไปตามส่วนตามกำลังของมันบุญก็เป็นไปตามส่วนตามกำลังของมัน ทำไปเพื่อละอย่างอานิสงส์ของการให้ทานเป็นไปเพื่อเอาชนะความเห็นแก่ตัว ให้ทานเอาชนะความตนี รักษาศีลเพื่อเอาชนะการเบียดเบียน เจริญภาวนาทำสมาธิเจริญสติปัญญาเนี่ย เพื่อเอาชนะความหลง เห็นไหมชำระจิตของตนให้ขาวรอบไม่ติดไม่หลง แม้แต่คำสรรเสริญคำนินทาชื่อเสียงหน้าตาทางสังคมไม่ติดไม่หลงล้างออกให้เกลี้ยง คำสอนพระพุทธเจ้าจึงลุ่มลึกไปโดยลำดับลาดเอียงไปโดยลำดับ ไม่โกรกชันเหมือนภูเขาขาด ค่อยลึกลงไป ลึกลงไป ไม่ใช่ลึกลับแต่ลึกซึ้ง ลึกซึ้งกับลึกลับนี่คนละอย่าง ลาดเอียงลงไป ลงไปเหมือนน้ำทะเลเหมือนฝั่งทะเล เราก็เห็นอยู่เนี่ย หาดพัทยาหาดบางแสน ชะอำหัวหินเนี่ยคนไปเที่ยวเนี่ย เกาะต่างๆที่คนไปเที่ยว น้ำทะเลมันก็ค่อยจะลึกลงไป ลึกลงไป ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ค่อยๆละเอียดลงละเอียดลงลึกซึ้งลงไปเรื่อยๆจึงมีคุณมีค่าแก่ดวงจิตดวงใจของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งมนุษย์และเทวดา อันนั้นวันนี้วันพระ ข้างขึ้นแปดค่ำเดือนเก้า ญาติโยมผู้พอมีเวลาพอมีโอกาส เข้าวัดเข้าวาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ผู้มีเวลามากกว่านั้น เข้าใจกว่านั้น ก็มารักษาศีลอุโบสถประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจตนเอง ก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านทั้งหลาย ทั้งหลวงปู่หลวงตาพระสงฆ์องค์เณรพระขาวแม่ชี ญาติโยมชาวบ้านผู้มา ตักบาตรมาทำบุญ แม้แต่ผู้ติดตามทางเฟซบุ๊กอยู่ทางบ้าน ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศไทยลาวเขมรพม่า สิงคโปร์ อังกฤษอเมริกาเยอรมันออสเตรเลียไอร์แลนด์ อิสราเอลที่ฟังอยู่นะ อิสราเอลอินโดนีเซียจีนแผ่นดินใหญ่ เท่าที่ส่งข่าวมาก็มีอยู่อังกฤษฝรั่งเศส อย่างนี้ถือว่าเราได้ร่วมบุญด้วยกันเนาะ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลายได้เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา จนสามารถนำตนให้พ้นทุกข์โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ